สวัสดีครับ MaMoCh Channel นะครับ วันนี้พาเพื่อนๆมาเล่นเกม Trail Out นะครับ ก็ตอนนี้นะครับเรามาถึงเนี่ยครับสนามตรงนี้แล้วนะครับ ที่เรียกว่า Fury นะครับเพื่อนๆในด่าน Cross นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าเจ้าสนาม Fury นี้มันจะเป็นยังไงนะครับ3 lap นะครับ ก็คือ 3 รอบ เนี่ยครับ เริ่มกันเลย เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าตัวสนามมันจะเป็นยังไง ผมว่าเป็นเลข 8 แน่ๆเลย หมุนกันเป็นวงกลมอีกอะ และตอนที่ตัดถนนนะครับ ชนกันละนาวเลยนะ โห เดี๋ยวมาดูกันนะครับ ใช้รถของแต่ละคนที่แต่งมานะครับเพื่อนๆ พยายามแซงให้ได้นะครับ แซงตั้งแต่แรกให้ได้ ดูที่1นะครับ โอ้โห ไปแบบฉิวมาก เนี่ยครับ เห็นไหมผมว่าแล้ว นะครับมันจะมีรถอย่างนี้แหละที่ว่ามาชนกันนะครับ ตอนที่มันตัดถนนกันนะ พยายามเลี้ยงรถให้ดีนะครับเพื่อนๆ ไม่ให้แซง พยายามเบียดเขาไม่ให้แซงนะครับเพื่อนๆ เบียดมัน อย่าให้มันแซงนะครับ นู่นที่หนึ่งอยู่นู่นนะครับเพื่อนๆ แลบที่2แล้วนะครับ ตอนนี้เข้าแลบที่3แล้ว ไม่เห็นที่หนึ่งเลยนะครับเพื่อนๆ เห็นไหมครับ ผมบอกแล้วว่าที่หนึ่งเนี่ย ถ้าเราหลุดไปนะครับ มันจะไปกับไกลมาก แบบไม่เห็นฝุ่นเลย ถ้าเพื่อนๆแซงไม่ได้นะครับ หรือไม่บังเอิญเกิดอุบัติเหตุข้างหน้าเองนะครับ นี่ครับ เห็นไหมครับ และที่2นะครับ เพื่อนๆ ก็ยังถือโอเคนะครับ ครับ ดูมัน ไอ้เจ้าแฟรงค์วูดนี้มันเป็นคิงนะครับ คิงของเกมนี้เลย ก็คือขับรถเก่งที่สุดนะครับเพื่อนๆ โอเค แต่ที่2ถือว่าโอเคนะครับ ที่ 1 นี้ดีที่สุดนะครับ แต่ที่ 2 ก็โอเคครับเพื่อนๆ ที่ 3 ก็ยังถือว่าใช้ได้อยู่นะครับ เพราะเกมนี้ถ้าหลุดจากที่ 3 เนี่ย มันจะไม่ถือว่าเราชนะนะครับ ก็คือแพ้ไปเลย ต้องให้ได้ 1 ใน 3 นะครับ เพื่อนๆ เกมถึงจะยอมรับว่าเราชนะในด่านนี้นะครับ ได้เงินมา 1,980 เหรียญนะครับ โอเค เนี่ยครับ เรียบร้อยนะครับเพื่อนๆ เนี่ยครับ เห็นไหมครับ นี่ครับ ได้ตำแหน่งที่ 2 นะครับ เห็นไหมครับ 2 position นะครับ ก็เพื่อนๆแข่งอีกได้นะครับ มันยังไม่ได้ขีดค่าคำว่า done ออกนะครับ ก็คือถ้าเขียนคำว่า DONE ก็คือ done นี้ก็ขีดค่านี้อย่างนี้แสดงว่าเราไม่สามารถจะแข่งต่อได้แล้วนะครับ ก็คือเราได้ที่ 1 แล้วนะครับเพื่อนๆ แต่นี่ยังแข่งเข้าไปแข่งต่อซ้ำได้อีกนะครับ เพื่อจะเอาที่ 1 มาให้ได้นะครับเพื่อนๆ โอเคนะครับ ขอบคุณมากนะครับสำหรับการติดตามรับชม MaMo Channel นะครับ วันนี้ผมพาเพื่อนๆมาแข่งที่สนามฟิลลี่นะครับ ในด่าน Cross นะครับเพื่อนๆ แล้วเดี๋ยวเนี่ยครับคลิปหน้าเดี๋ยวผมพามาตรงนี้นะครับ Hunter เห็นไหมครับ Hunter ในสนาม Cycle นะครับ โอ้โห เงินตั้ง 5,000 เหรียญเลยนะครับ ถ้าได้ที่ 1 แต่ไม่รู้ว่า <laughs> มันเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับเพื่อนๆในคลิปหน้านะครับ คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ ฝากเพื่อนๆนะครับ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับสำหรับ MaMo Channel นะครับ วันนี้ผมพาเพื่อนๆมาเล่นเกม Trail Out นะครับ เกมแข่งรถสุดมันนะครับ เพื่อนๆ ภาพสวยมาก ยังไงฝากเพื่อนๆนะครับ เข้าไปดูคลิป MaMo Channel ด้วยนะครับ และฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ผมกับ MaMo Channel นะครับ วันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับ ขอบคุณเพื่อนๆมากเลยนะครับ สวัสดีครับ